สวัสดีค่ะ สวัสดีเย็นวันอังคารนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่ ริมถนนพยูนนะคะ วันนี้เราพามายืนอยู่หน้าแปลงที่ดิน แปดสิบสอง ตารางวาพร้อมบ้าน บ้านพร้อมที่ดิน แปดสิบสอง ตารางวาที่ถนนพยูนนะคะ ซึ่งวันนี้เรามายืนอยู่ฝั่งตรงข้ามของบ้านนะคะ เพราะว่าเราอยากให้เห็นว่า ถนนที่อยู่หน้า หน้าแปลงนี้ค่ะ มันกว้างแค่ไหนนะคะ เพราะว่าถนนเส้นนี้ค่ะ มันแยกชัดเจนเลยระหว่างฝั่งไปกับฝั่งกลับนะคะทำให้แบบทำเลตรงนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับไม่ว่าจะเป็นทำการค้าต่างๆนะคะ เหมาะสำหรับทำการค้าทุกๆรูปแบบในบริเวณตรงนี้นะคะ เราให้มาดูทำเลด้วยนะคะ ในช่วงเย็นค่ะว่า มีความหนาแน่นของการจราจรบริเวณนี้มากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็นอกจากเราจะเห็นการจราจรผ่านไปผ่านมาแล้วนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าที่ดินแถวบริเวณนี้ค่ะ มันยังมีโอกาสที่เขาจะเติบโตได้อีกเยอะ มันมีโอกาสที่ จะสร้างสิ่งต่างๆได้อีกเยอะเลยในบริเวณเส้นนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเรามาจากทาง ถนนบุรพาพัฒน์เข้ามาถนนพยูนเราก็จะเห็นว่าสองข้างทางค่ะ เริ่มมีร้านค้าเกิดขึ้นเยอะ แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีเซเว่นเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ถัดมานิดเดียวก็จะเป็นโรงเรียนแล้วนะคะ ซึ่ง ในส่วนที่เป็นโรงเรียนนะคะ ก็จะมีผู้ปกครองมาส่งบุตรหลานกันเยอะเลยค่ะ ในช่วงเช้ากับช่วงเย็นเนาะทำให้เส้นตรงนี้ค่ะ ก็เป็นเส้นจราจรที่ค่อนข้างจะหนาแน่นมากขึ้น แต่ปรากฏว่าในบริเวณแถวนี้ค่ะ ที่ดินส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ดินแปลงใหญ่เนาะการจัดสรรการทำพื้นที่ต่างๆ มันก็เลยอาจจะยังช้าอยู่นะคะ แต่วันนี้ในหัวข้อวันนี้ที่เรามาคุยกันอ่ะก็คือเรื่องของ ทำไมในที่ดินที่เป็นทำเลเดียวกันถึงราคาต่างกันนะคะทำไมราคาขายไม่เหมือนกันนะคะ เรามาดูปัจจัยค่ะว่าทำไม ราคาไม่เท่ากัน ราคาขายได้ไม่เท่ากันนะคะ สิ่งแรกเลยที่เราจะ ชี้ให้เห็นเลยก็คือว่าแม้ว่า ในอยู่ในถนนเดียวกันเนาะ ในถนนพยูนเหมือนกันค่ะ ที่ราคาไม่เหมือนกันเนี่ย ประเด็นแรกเลย ก็มาจาก รูปแปลงที่ไม่เหมือนกัน รูปแปลงที่ไม่เหมือนกันก็คือว่าอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมสวย หรืออาจจะเป็นรูปรูปสามเหลี่ยม รูปห้าเหลี่ยมอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะทำให้ราคาไม่เท่ากันค่ะ เพราะอะไรถึงเป็นแบบนั้น เพราะการทำประโยชน์ภายในอะค่ะ ไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นนะคะ แม้ว่าอยู่ในทำเลเดียวกันนะคะ พอรูปแปลงที่ไม่เหมือนกันนะคะ ราคาขายย่อมต่างกันค่ะ อย่างเช่นที่ดินแปลงหลังนี้นะคะ แปดสิบสอง ตารางวา จะเห็นว่า ความกว้างของหน้าแปลงอะค่ะ อยู่ที่ สิบสาม เมตร แล้วก็ด้านข้างอะค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม อ่า สี่เหลี่ยมผืนผ้า การจัดสรรพื้นที่ การจัดสรรสิ่งปลูกสร้าง การจัดสรรพื้นที่จัดรถจอดรถอะค่ะ สามารถทำได้ง่าย ทำให้ราคาตรงนี้ค่ะ แม้ว่าเราจะมองว่าต่อต่อหน่วยเนี่ยอาจจะเยอะ แต่เราจะหาพื้นที่ขนาดนี้ที่มีหน้ากว้างขนาดนี้เราจะหาไม่ได้แล้วในถนนเส้นนี้นะคะ นอกจากว่ารูปแปลงที่ไม่เหมือนกันที่ทำให้ราคาขายไม่เท่ากันแล้วเนี่ย ความยากในการที่จะมีการแบ่งแปลงเล็กขนาดนี้ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคาขายไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นนะคะ สมมุติในที่ดินแปลงนี้ใครมีงบที่แบบอาจจะไม่ถึงห้าล้านอย่างเงี้ยค่ะ แปลงนี้ก็จะตอบโจทย์สำหรับคนที่หาที่ดินทำการค้า ทำร้านอาหาร ทำร้านทำร้านกาแฟ ทำคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือแม้กระทั่งทำเป็นร้านนั่งนั่งจิบเบียร์ตอนเย็นก็สามารถทำได้นะคะ เพราะว่ามีแปลงที่เป็นสามารถจะมีชั้นบนทำไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นหลังสีขาวนี้นะคะ ก็คือทำเลได้เลยเนาะนะคะ ก็สรุปได้เลยว่าประเด็นแรกที่ทำให้ราคาขายไม่เท่ากันคือรูปแปลงที่ต่างกัน มันมีผลต่อการสร้างสิ่งปลูกสร้างภายในที่ที่ไม่เท่ากัน การใช้ประโยชน์ภายในพื้นที่ได้ไม่เท่ากัน ซึ่งการใช้ประโยชน์ภายในพื้นที่ได้ไม่เท่ากันส่วนหนึ่งมันเกิดจากขนาดหน้าแปลงอะค่ะ ขนาดหน้าแปลงการจัดสรรทางเข้า การจัดสรรความสวยงามด้านหน้าที่ไม่เท่ากัน มันก็เลยจะมีผลให้ราคาขายได้ไม่เท่ากัน ดังนั้นนะคะ สมมุติเราเป็นคนซื้อค่ะ ถ้าเราเจอที่ดินแปลงไหนที่มันมีรูปแปลงที่ไม่สวย เราก็อาจจะใช้ตรงนั้นเป็นข้อต่อรองราคา แต่ถ้าสมมุติว่าเราเป็นเจ้าของที่ดินที่รูปแปลงของเราไม่สวย เราก็อาจจะแบบเพิ่ม option อย่างอื่นให้กับลูกค้าไป เช่น โอนให้จ่ายค่าโอนให้หรือแถมฟรีนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็คือจะเป็นส่วนเสริมที่จะทำให้เราขายได้ได้ง่ายขึ้น หรือว่าเป็นที่ดึงดูดใจลูกค้าได้มากขึ้นนะคะ อันนี้คือสิ่งแรกเนาะที่ประเด็นที่เรามาคุยกันวันนี้ว่าทำไมในทำเลเดียวกันราคาขายถึงไม่เหมือนกันนะคะ ประเด็นถัดมาที่ นอกจากในเรื่องของรูปแปลงแล้วนะคะ อันถัดมาก็คือขนาดของแปลงที่ไม่เท่ากัน ราคาก็จะไม่เหมือนกัน ขนาดที่แปลงเล็กราคาต่อยูนิตย่อมจะแพงกว่าขนาดแปลงใหญ่ เพราะอะไรถึงเป็นแบบนั้น เพราะการเข้าถึงแปลง แม้ว่าเป็นที่ดินแปลงเล็กนะคะ อย่างอันเนี้ยถ้ามองว่า แปดสิบสอง ตารางวาเนี่ยคือเล็ก เล็กนะคะ เล็กสำหรับบ้าน เล็กสำหรับการทำร้านค้าต่างๆ ถือว่าเล็กแต่ทำไมถึงราคาได้ประมาณนี้ เพราะอะไรคะ เพราะความกว้างของ ขนาดของแปลงที่เล็ก แต่มีความกว้างด้านหน้าที่พอเหมาะกับขนาดของแปลงอะค่ะ มันเลยทำให้ราคาเนี่ย ถ้าเทียบกับขนาดสามไร่สี่ไร่แปดไร่อะค่ะ ราคาต่อหน่วยของอันนี้ก็จะแพงกว่า แต่ว่าไม่ใช่หมายความว่ามันจะเป็นราคาที่สูงเกินกว่าจะรับได้ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ด้วยราคาต่อหน่วยของขนาดแปลงเป็นเท่านี้ค่ะ แต่อรรถประโยชน์ของเขาก็จะมีเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้น ในพื้นที่เดียวกัน ถ้าขนาดแปลงใหญ่ที่ไม่เท่ากัน ราคาก็เลยจะต่างกัน นอกจากว่าแปลงใหญ่แปลงเล็กที่ไม่เท่ากันแล้วเนี่ย ผลที่มันจะทำให้ราคาของเรามันได้ไม่เท่าคนอื่นก็คือ ด้านกว้างของหน้าแปลงนะคะ ว่าถ้าสมมติเราแปลงเป็นสิบไร่ แต่หน้ากว้างอยู่แค่ประมาณสี่สิบเมตรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เวลาที่เราไปจัดสรรพื้นที่ภายในอะค่ะ เราจะเสียถนนไปเยอะ เสียพื้นที่ในการทำถนนด้านในอะค่ะ พอเราเสียพื้นที่ทำถนนด้านในเยอะ มันก็เลยจะทำให้ต้นทุนในเวลาที่เราสร้างต่างๆเนี่ยค่ะ มันมากขึ้น มันเลยเป็นจุดที่จะทำให้เราไปต่อรองราคาสำหรับที่ดินแปลงแบบนั้นนะคะ นี่คือผลของราคาที่แบบ มีมีขนาดของแปลงมีผลต่อราคานะคะ แล้วก็ถ้ายิ่งแปลงใหญ่แล้วก็ติดถนนใหญ่ ราคาพอแพงขึ้นอ่ะ การที่จะมีคนมีทุนเยอะๆไปซื้อแปลงแบบนั้น ก็จะมีจำนวนน้อยลงนะคะ มันก็เลยทำให้แบบบางครั้งอะค่ะ เราเลยต้องมีการแบบมีมีคนไปแบ่งสรรพื้นที่ในการขาย แบ่งพื้นที่แปลงใหญ่ออกมาเป็นแปลงเล็กขายประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าการแบ่งแปลงย่อยออกมาขายก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เพราะว่าสิ่งสำคัญในการแบ่งแปลงย่อยก็คือว่าเวลาที่เราแบ่งมาแล้วค่ะ แปลงด้านในที่ไม่มีการติดถนนนะคะ เขาจะขายราคา เท่าแปลงหน้าไม่ได้ แล้วก็มันก็จะมีความยากในการขายที่มากกว่า เพราะการเข้าถึงของผู้คนในการที่จะเข้าถึงด้านในอะค่ะ พอเข้าถึงได้น้อย การใช้ประโยชน์ การจะทำร้านค้า การจะทำหอพักต่างๆ มันก็จะทำได้ง่าย ยกเว้นว่าเราจะมี option อื่นมากขึ้น เช่น แปลงด้านในอาจจะขายราคาต่อหน่วยที่น้อยลงอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเป็นการดึงดูด เพื่อให้เขาสามารถที่จะเอาส่วนต่างของราคาขายตรงนี้ค่ะ ไปทำอย่างอื่นได้นะคะ นี่ก็คือเป็นเรื่องของ ทำไมราคาที่ดินในทำเลเดียวกันขนาด ขนาดแม้ขนาดเท่ากันอะราคาทำไมไม่เหมือนกันนะคะ มันก็จะเป็นปัจจัยเหล่านี้นะคะ สรุปรวบยอดก็คือว่าเรื่องของความกว้างของหน้าแปลงก็มีผล เรื่องของรูปแปลงก็มีผล เรื่องของเพื่อนบ้านข้างเคียงก็มีผลเช่นเดียวกันนะคะ ในเรื่องของราคาในทำเลเดียวกันที่ไม่เหมือนกันดังนั้นนะคะ ถ้าสมมติใครจะบอกว่าเวลาที่เรามาเจอที่ดินแปลงนี้ เอ๊ะทำไม แปลงนี้จริงๆแล้วอ่ะราคาดีมากเลยนะคะแปดสิบสองตารางวาราคาเพียงแค่ สามหมื่น เออขอโทษที สามล้าน ได้บ้านไปด้วย แล้วก็ได้พื้นที่ด้านหน้า เป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สาธารณะ ที่สามารถเราสามารถจัดสรรพื้นที่ในการทำที่จอดรถ หรือว่าจะทำป้ายโฆษณาบ้าน เราก็สามารถทำได้หรือโฆษณาร้านของเราอะค่ะ มันก็สามารถทำได้ง่ายขึ้นนะคะ ด้วยความที่มีพื้นที่ที่เป็นสาธารณะเยอะแต่ความหมายของการใช้พื้นที่ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าให้เราไปล้ำที่สาธารณะนะคะ เพียงแต่ว่า พื้นที่สาธารณะที่ได้ในตรงนี้ค่ะ มันส่งผลให้เวลาที่เราทำร้านค้า หรือทำ อะไรต่างๆเกี่ยวกับการค้านะคะ เราสามารถทำการโฆษณาได้ง่าย เพราะว่ามีผู้คนผ่านไปมา ผ่านเข้ามาเข้าถึงได้ง่าย มันเลยเป็นหนึ่งให้ทำให้แบบผลของราคาของแปลงนี้ค่ะ ในสามล้านเนี่ยมันก็จะคุ้มคุ้มกับสิ่งที่ได้รับนะคะ แปลงนี้ถือว่า ถือว่าคุ้มแล้วก็หาไม่ได้หาไม่ได้เพราะว่าฝั่งตรงข้ามตอนนี้แม้ก็เป็นที่โล่งเป็นแปลงใหญ่คิดดูว่าเขาจะมาแบ่งแปดสิบสองตารางวาขายให้เราหรือไม่ในอนาคตเป็นไปได้ยากยกเว้นว่าอาจจะมีบางคนที่เขาทำเป็นอาคารพาณิชย์เนาะซึ่งแม้ว่าทำเป็นอาคารพาณิชย์ก็อาจจะได้หน้ากว้างแค่ประมาณสี่เมตรหรือห้าเมตรหรือหกเมตรแล้วก็ได้เป็นตึกอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่างพื้นที่ตรงนี้ค่ะเราได้หน้ากว้างที่สิบสามเมตร ได้บ้านด้วยแล้วก็ยังมีพื้นที่ภายในให้เราสามารถจัดสรร สิ่งต่างๆภายในให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นหรือถ้าเราแบบว่าอนาคตเราไม่ได้ชอบบ้านแบบนี้ เราก็รื้อบ้านออกแล้วก็ทำบ้านใหม่ในพื้นที่ตรงนี้ซึ่งในพื้นที่บริเวณตรงนี้ค่ะมันอรรถประโยชน์อยู่แล้วมันมีมันมีความยืดหยุ่นในการทำพื้นที่ได้อยู่แล้วไม่ว่าเราจะทำเป็น บ้านพูลวิลล่าทำเป็นอพาร์ตเมนต์หรือทำเป็นบ้านเช่าถูกไหมครับเพราะว่ามันเข้าถึงได้ง่ายตรงไปนิดเดียวก็เป็นถนนบูรพาพัฒน์ไปอีกก็เป็นถนนสุขุมวิท ไปฝั่งนี้ก็เป็นทะเลอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ไปอีกหน่อยก็จะเป็นสนามบินเป็นนิคมอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันมันง่ายในการที่เราจะ ทำสิ่งต่างๆในนี้แล้วก็ที่สำคัญนะคะที่ดินที่ติดติดถนนหลักเนี่ย มันง่ายในการที่เราจะหาลูกค้าที่เราจะปล่อยปล่อยต่อสมมุติว่าเราแบบไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วเราอยากจะเปลี่ยนที่ดินเป็นเงินอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะง่ายสำหรับการที่เราจะ หาลูกค้าเพราะว่าด้วยความที่แปลงนี้มันเข้าถึงได้ง่ายมันมองเห็นได้ง่ายมันสามารถปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆได้ง่ายการเปลี่ยนมือการจะหาลูกค้ามันก็เลยทำได้ง่ายทำได้ง่ายมากกว่าพื้นที่ที่อยู่ในซอยด้านในแต่ไม่ได้หมายความว่ามันดีกว่านะคะเพียงแต่ว่า ข้อเด่นที่เด่นกว่าเนาะที่เด่นกว่าคือสามารถจะเปลี่ยนมือหาคนเปลี่ยนมือได้ง่ายแล้วก็กลุ่มลูกค้าที่จะมามาซื้อแปลงแบบนี้ค่ะก็จะมีหลายกลุ่มมากยิ่งขึ้นไม่ใช่เฉพาะทำบ้านพักอาศัยไม่ใช่เฉพาะเป็นคนทำการค้าการขายอาจจะเป็นคนที่แบบถนัดในเรื่องของการทำห้องพักพวกนี้แหละค่ะหรือมากไปกว่านั้นนะคะสมมุติเราแบบ เราไม่เราไม่อยากยุ่งอะไรกันอันแล้วไม่อยากทำร้านไม่อยากทำหอพักไม่อยากทำบ้านแล้ว เราก็ปล่อยสวยๆเอาไว้ให้คนเช่าให้คนที่เขาแบบมีศักยภาพในการทำร้านมาเช่าของเราก็ได้ก็จะทำให้ที่ของเราเนี่ยค่ะมันมีชีวิตชีวามากขึ้นไม่ได้ปล่อยโทรมนะคะอันนี้ก็คือเป็นข้อดีของทำเลเนาะที่เรามาพูดถึงเพราะบังบังเอิญว่าแปลงนี้มันอยู่ในทำเลที่สามารถทำได้หลายๆอย่างนะคะเราก็เลยพามาดูแต่ทีนี้เราเรายืนอยู่ อยู่คนละฝั่งกับถนนก็จะเห็นว่า ทั้งสองข้างทางค่ะทั้งรถ ผ่านไปแล้วก็ผ่านมาเนี่ยค่ะก็จะแยกกันอย่างชัดเจนแล้วก็ที่สำคัญคือมีเกาะกลางถนนมันก็จะเพิ่มความปลอดภัยให้ร้านค้าเราด้วยอีกระดับหนึ่งนะคะหรือแม้ถ้าสมมติร้านค้าเราตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยมีลูกค้าเยอะใช่ไหมคะหนึ่งคือเราสามารถจอดรถฝั่งตรงข้ามลูกค้าก็สามารถข้ามไปที่ร้านเราได้นะคะอันนี้ก็เป็นข้อดีอีกแบบหนึ่งสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะก็ลองมาดูนะคะว่าใครจะ ใครจะได้เป็นคู่ครองแปลงนี้ก่อนมาก่อนก็เลือกได้เลยนะคะ ว่าจะเลือกแปลงที่เป็นเดี๋ยวให้ดู บ้านทรงไทยฝั่งนี้นะคะ ก็ด้านในก็จะมีบ้านทรงไทยอยู่สองหลัง แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะคะ เป็นอันนี้ก็คือต่อเติมด้านบนเรียบร้อยมีด้านบนก็จะมีที่นั่งให้แล้วก็หรือว่าจะทำเป็นลานเบียร์ด้านบนก็สามารถทำได้เลยนะคะ มีติดตั้งไฟได้แล้ว แล้วก็โซนนี้ค่ะจะมีห้องพักได้มากกว่า ด้านในด้านในก็จะมีเป็น ด้านหลังเป็นห้องพัก แล้วก็มีห้องน้ำ เรียบร้อยค่ะ ถือว่าเป็นห้องพักของของอของเจ้าของบ้านได้เลยนะคะ ส่วนบ้านที่เป็นบ้าน นี้มีมากกว่ากลุ่มที่มีสี่ล้านห้าอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยปรับลงมาให้ให้พอดีนะคะ ลองดูนะคะว่าใครชอบที่ดินทำเลค้าขายแบบนี้ค่ะ จริงๆซื้อทิ้งไว้ก็กำไรแล้วนะคะ เพราะว่าซื้อนะตอนนี้ก็คือกำไรแล้วตั้งแต่ตอนนี้เลย เพราะว่าเขาสามารถจะปล่อยเช่าก็ได้หรือจะทำเองก็ได้นะคะสำหรับสำหรับในตรงนี้เนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ที่ดินพร้อมบ้าน แปดสิบสอง ตารางวา ติดหน้าถนนพยูนเลยค่ะ ถ้ามาจากถนนบุรพาพัฒน์นะคะ ขับลงมาเรื่อยๆค่ะ เลยเซเว่นซ้ายมือมา แล้วก็จะเจอร้านขายวัสดุก่อสร้าง แล้วก็ให้ชิดซ้ายเลยค่ะ บ้านหลังนี้ก็อยู่ซ้ายมือนะคะ แต่ว่าถ้ามาจากหาดพยูนค่ะ ก็มาประมาณครึ่งซอยค่ะ ก่อนจะถึงโรงเรียนรักภาษาอนุบาลรักภาษาค่ะ แปลงนี้ก็อยู่ขวามือ มองเห็นได้ชัดค่ะ มีลักษณะสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็บ้านข้างๆก็เป็นบ้านเรือนไทยนะคะ ให้เห็นเนาะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ชัดเจนค่ะ เพราะว่า มีแค่สองหลังนี้เท่านั้นที่อยู่หน้าแปลงหน้าถนนพยูนนอกนั้นก็จะไม่มีลักษณะนี้แล้วนะคะ ชัดเจนค่ะ มองได้ง่ายนะคะ สนใจแปลงนี้ก็รีบติดต่อเรามาด่วนเลยนะคะ ราคาแปลงละสามล้านบาทค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ แล้วก็มีข้อติชมแบบไหนก็ยินดีรับฟังเสมอนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ